สุดฟินกับ 5 ที่พักแคมปิ้งที่สวนผึ้งแอดมินคัดมาให้แล้ว ไม่ไกลจากกรุงเทพเปลี่ยนบรรยากาศเมืองมาซบบรรยากาศขุนเขาหน้าฝนกันดีกว่า Mondara Villa and Glamping หมดร้อนเข้าสู่ฤดูฝน แบบนี้ไปนอนแช่อ่าง ชมวิวสวยๆ บรรยากาศฟินๆ กันดีกว่านะ ที่พักตั้งอยู่บนเนินเขา พร้อมกับวิวทิวทัศน์แบบพาโนรามา The Camping Field ที่พักแคมปิ้งบรรยากาศดี พร้อมกิจกรรมให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขับรถ ATV ขับจักรยาน แค่นี้ยังไม่พอ ยังมีโซนคาเฟ่ให้ถ่ายรูปสวยๆอีก แถมเครื่องดื่มและเบเกอรี่ก็รสชาติดีไม่แพ้กัน มหาดไทยธาราโฮมสเตย์บอกเลยว่าจะตกหลุมรักบรรยากาศที่นี่ วิวสวยถูกใจหลาย ๆ คนแน่นอน ด้านหน้าที่พักรูปทรงคล้ายกับภูเขาฟูจิ ไปหน้าฝนได้บรรยากาศยามเช้าฟิน ๆ แน่นอนเลยล่ะค่ะ ปางหวานโฮมสเตย์อีกหนึ่งที่พักและกางเต็นท์ท่ามกลางหุบเขา ได้บรรยากาศสุดๆ หลีกหนีความวุ่นวายในเมือง มาสู่บรรยากาศดีๆ แบบนี้เข้าปอด ฟินซะยิ่งกว่าฟิน Chic Camp by 61 Group ที่พักสุดชิลสำหรับชาวแคมป์มองไปทางไหนก็พบเจอแต่สีเขียว ต้นไม้ใหญ่เล็กสลับกันไป พร้อมกับสนามหญ้ากว้างๆสำหรับคนอยากหนีความวุ่นวาย มานอนพักใกล้ชิดธรรมชาติ ให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ